สำหรับเพลงนี้มอบให้เฮียช้าง ขอให้เฮียช้างไปสู่สุคติ
ข้อวัตรปฏิบัติ แห่งการสวดมนต์ภาวนา เป็นกิริยาแห่งการ
องค์ใด
ประพฤติปฏิบัติทางกายวาจาใจ
ทวิสุท
กล่าวคำสรรเสริญ
ผ่องใส
คุณพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์ ในบทแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นบททำวัดเช้า และบทของ ชัยมงคลคาถาทั้งหลาย ด้วยกิริยาแห่งการสวดมนต์ภาวนาสาธยายธรรมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาในคุณพระรัตนตรัย ทั้งสามคือในคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณของพระพุทธเจ้าสามประการคือพระปัญญาธิคุณพระ มหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณ ทั้งอามิสบูชาและการปฏิบัติบูชานี้ข้าพเจ้าขอน้อมระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทั้งสามประการด้วยกิริยาแห่งการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมยามเช้า ด้วยกิริยาแห่งเจตนาศรัทธามั่น ตั้งแต่ต้นถึง ในที่สุดของเวลา ด้วยเจตนาศรัทธาข้าพเจ้าขอกล่าวคำอธิษฐานต่อคุณพระรัตนตรัย อย่างนี้และขอเหล่าเทพเทวาทั้งหลายจงรับรู้เป็นสักขีพยานและอนุโมทนาสาธุการ ในข้อวัดปฏิบัติของอาตมาภาพข้าพเจ้าในครั้งนี้ ด้วยประการทั้งปวง โย โต ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโน ภันเต ภะคะวาโสจิระปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณตา อิเมตการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคัน หาตุ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddho me nātho.
Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
Dhammo me nātho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
Saṅgho me nātho.
Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สำหรับเพลงนี้มอบให้เฮียช้าง ขอให้เฮียช้างไปสู่สุคติ แต่ว่าไม่แน่ องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส